Okay, that one you have to do your job.
Yes, thank you. Today you die for me again. Okay. How long you stay with me?
Oh, 16 years.
Huh?
16 years.
Wow, too long. Okay, thank you.
All right, we have to finish that off.
สวัสดี จับจับ Okay, thank you. Good.
I can write here better, not like this and there.
Yeah, okay, good boy. Thank you.
Ah,
<laughs> วันนี้ให้ลุงเขียน number ให้นะคะของแอดไก่แก้วนะคะทุกท่าน วันนี้มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันที่19นะคะ วันนี้นะคะทุกท่าน19ธันวาคม 2567 นะคะแอดก็มาให้คุณลุงนะคะ เขียนให้อีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันเกร็งนะคะ เขียนเมื่อวานก็เกร็งตานะคะทุกท่านยังไม่หายดีนะคะ เพิ่งผ่าตัดได้4วันนี้นะคะ แต่ก็ต้องลงคลิปทุกวันนะคะทุกท่านให้ลุงช่วยนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ลุงเกษียณแล้ว ลุงสบายๆนะคะทุกท่าน ใช้อะไรก็ทำให้นะคะ ลุงไม่ถือตัวเป็นกันเองนะคะ from Australia นะคะก็โอเคนะคะทุกท่านมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มีข้อมูลของแอดไก่แก้วนะคะ ชุดล็อกนะคะทุกท่านกล้องสูงไปขออภัยด้วยก็มาแล้วนะคะ ชุดล็อกนะคะแอดไก่แก้วนะคะทุกท่านนำมาฝากเรียบร้อยนะคะงวดที่แล้วไก่แก้วก็เข้านะคะแอดก็นำเสนอนะคะหลายชุดหลายตัวก็จริงนะคะทุกท่านถ้าตัดดับตัดเด่นออกก็เข้านะคะงวดที่แล้วนะคะของแอดไก่แก้วนะคะทุกท่านไก่แก้วรัฐบาลไทยนะคะเข้า63นะคะงวดที่แล้วนะคะทุกท่านงวดนี้ก็ตามต่อมาให้แล้วนะคะตามต่อชุดล็อกนะคะไก่แก้วมาแล้วนะคะ2มกราคม 2568 นะคะทุกท่านชุดล็อกนะคะ ก็เลขยังไม่ไปไหนยังชุดเดิมนะคะแอดสังเกตดูชุดเดิมนะคะ แต่ว่ากลมให้งวดนี้ก็คือตัวกลมนะคะ40 41 42 64 62 60นะคะ82 83นะคะ ตัวที่กลมนะคะทุกท่านมาแล้วนะคะแอดไก่แก้วนะคะทุกท่านแอดก็เขียนให้ตรงนี้แล้วนะคะ2 มค 2568แอดไก่แก้วชุดล็อกนะคะ40 41 42 43 44นะคะ60 61 62 63 64นะคะ80 81 82 83 84นะคะทุกท่านแนวทางของแอดไก่แก้วนะคะทุกท่านเข้าดีนะคะมาหลายงวดแล้วนะคะ ปี67นี้หลุดแค่3งวดนะคะก็โอเคนะคะทุกท่านถือว่าใช้ได้นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลแนวทางนะคะสำหรับแอดไก่แก้วนะคะนำมาฝากเรียบร้อยนะคะทุกท่าน มาตามต่อนะคะของ เด่นล่างนะคะของไก่แก้วรู้สึกจะเป็นข้อมูลบนนะคะทุกท่าน ตามต่อเด่นล่างนะคะของแอดพัชมนนะคะทุกท่าน เด่น222นะคะแอดพัชมนเด่นมาแล้วนะคะ222นะคะ16 14 13 12นะคะ27 28 29 20นะคะทุกท่าน เด่นล่างนะคะ เน้น2นะคะทุกท่าน ของแอด พัชมนนะคะก็นำมาฝากเรียบร้อยนะคะทุกท่าน เป็นข้อมูลแนวทางนะคะสำหรับดับนะคะทุกท่านเอาดับไปก่อนนะคะดับล่างไม่น่าลงทุนนะคะของแอดสตังก็มาแล้วนะคะ ดับล่างไม่น่าลงทุนของแอดสตัง2วันที่2นะคะเดือนมกราคม2568นะคะ ก็05 34 76 63 47นะคะ21 89 92 50 18นะคะทุกท่านสำหรับแนวทางดับล่างนะคะไม่เกี่ยวกับบนนะคะทุกท่าน ก็ เด่นตัวไหนก็จัดเลยนะคะไม่ต้องอินกับเลขดับนะคะทุกท่านงวดที่แล้วก็อินกับเลขดับมากเกินไปนะคะได้แต่8ตัวเดียวนะคะทุกท่านงวดที่แล้วนะคะ สำหรับแนวทางของอเบียนะคะ ปล่อยมาแล้วนะคะอาจารย์เบียร์นะคะทุกท่านงวดที่6มาแล้วนะคะ2มกราคมนะคะ233 9449นะคะงวดนี้233 9449นะคะแนวทางของอเบียนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะคะทุกท่าน ก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ